สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตามเก็บโปรเจกต์วันเกิดนะครับผมสงสัยเขาชอบเวอร์ชันเด็กกันนะพี่ชิน สวัสดีครับ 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 เป็นไงเราก็ไอเราก็ปฏิเสธไม่เป็นซะด้วย มาแล้วครับ นู่นนู่นมองเห็นไหมอ่ะปลาครับหนึ่ง สอง เฮ้ยเฟิร์สขอบคุณมากพี่ก้าวสวัสดีพี่ ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่แกล้ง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 รักน้องรักน้องรัก สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตามเก็บโปรเจกต์วันเกิดนะครับผม วันนี้ก็วันที่ หก นะครับผม โปรเจกต์แรกก็ขึ้นแหละนะฮะ Attention Please นะครับ เป็นคาเฟ่ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป เยี่ยมชมโปรเจกต์แรกกันเลยฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาใกล้จะถึงคาเฟ่แล้วนะครับผม ผมไม่ได้บอกเลยนะว่าผมจะมากี่โมง เดี๋ยวเราก็ไปดู React กันสดๆเลยนะฮะว่า ทุกคนใครอยู่บ้างนะฮะตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันฮะ ถึงเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามีผู้ร่วมเดินทางนะครับผม พี่ชิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชินก็จะมาเป็นคนถือกล้องเลยครับตอนนี้ Hello How long have you been here? In the morning? Yesterday? ได้กาแฟเรียบร้อยครับก็ นี่ โอ้โห เรากลับบ้านได้ไหม ตอนนี้นะครับเราก็จะพาทัวร์ตั้งแต่ขั้นบันไดไปนะครับเฮ้ยมี cup sleeve ด้วยครับ แล้วก็มีจิ๊บจอย นี่ก็มีจิ๊บจอยอีกครับ ด้านขวา สงสัยเขาชอบเวอร์ชันเด็กกันนะพี่ชิน เฮ้ย มีคนแอบถ่าย โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี YouTube ผมด้วยครับ นี่กล้อง YouTube กำลังขึ้นมา สวัสดีครับ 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 โอ้โห Say hello to my YouTube อันนี้ผมขอได้ไหมอ่ะ เก็บให้ผมด้วยนะ แบบว่าเดี๋ยวขอแบบรวมๆ เอาละ อันนี้แปลให้ผมหน่อยครับ
เพราะว่า training เขาอะไม่ได้มา
อ่าอ๋อบางคนคือเขียนมาอ๋อ
ก็เลยเขียนออยพรให้ใช่
นี่ครับชิน เค้กฮะ เฮ้ย ไงเราก็ไอเราก็ปฏิเสธไม่เป็นซะด้วย ก็ลำบากเลยทีเนี้ย หั่นไงอ่ะ หรือว่าเขาหั่นกันอย่างนี้ หั่นยาว เอาแล้ว เอาแล้ว อืม Thank you บ๊ายบาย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  ข้ามมาวันที่ แปด แล้วนะครับผมวันนี้ก็วันเกิดผมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็กำลังเดินทางไปเก็บโปรเจกต์ที่สองนะครับที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมีนัดรวมกับแคลนนี่นะครับที่หน้าป้าย เอ็ม บี เค นะฮะแล้วก็จะมีการรวมตัวของตุ๊กๆด้วยนะครับโหดีใจมากที่แบบไม่ต้องไปเดินตามหาเพราะบางทีตุ๊กๆนี่ตามหายากมากก็ขอบคุณพี่ชินนะครับที่ช่วยประสานงานกับแคลนนี่นะครับผมก็น่าเดี๋ยวจะเอาตุ๊กๆมารวมกันที่โซนนั้นเลยก็จะไปเจอแคลนนี่ด้วยนะครับตอนเย็นแต่ตอนนี้เราไปเทอร์มินอลกันก่อนตอนนี้ต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยฮะเพราะว่ารถติดมาก
รถติดมากครับผม
เราก็เลย น่าจะต้องเข้าไปที่สยามเลยครับแล้วเดี๋ยวเรานั่งรถไฟกลับมาเทอร์มินอลครับเพราะว่า ถ้าเราเข้าเทอร์มินอล ตอนนี้แล้วค่อยขับมาสยามอีกรอบน่าจะไม่ทันหกโมงแน่นอนเลยรถติดมากทุกคนดู โอ้โหไม่ขยับผมอยู่ตรงนี้มาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป ที่สยามก่อนนะฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยนั่งรถไฟกลับมาอีกทีหนึ่งถึงสยามเรียบร้อยแล้วครับพี่ชินเมื่อกี้ไปรอที่เทอร์มินอล ก็ต้องนั่งรถไฟกลับมารอผมที่สยามต่อนะฮะโอ้โห
รถติดมาก
แล้วเราก็กำลังนั่งรถไฟ กลับไปที่เทอร์มินอลสุดยอดฮะเรียบร้อยพี่ชิน
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เทอร์มินอล มารอป้ายต่อ จะกลับไปทันไหมเอ่ยเอาละฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาของการรอป้าย วนมาถึง รูปเรานะครับโอ้มีคนเกิดเยอะเลยเนี่ยตอนนี้ก็ run มีโปรเจกต์ วันเกิดของหลายคนเลยครับขึ้นอยู่ในจอ มาแล้วครับนู่นนู่นมองเห็นไหมอ่ะ
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ผมมันมองเห็นหรือเปล่าในกล้องผมไม่แน่ใจเลยมันสว่างมากเลยแต่ว่ามันขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็ไปซูมเอานะนี่ครับมีป้ายเล็กตรงนี้อีกนะฮะเดี๋ยวเรารอป้ายเล็กตรงนี้ด้วยนี่ป้ายนี้ มาแล้วครับผมโอ้โหนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้อันนี้แบบได้ใกล้ชิดป้ายเลย ขอบคุณมากนะครับโอ้โห ปึ๊บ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 เสร็จภารกิจที่นี่ที่เรียบร้อยพี่ชินเราก็จะไปมาบุญครองต่อเลยไปตุกตุกต่อนะฮะตุกตุกกำลังจะมารวมพลรอเราไปเจอกันที่มาบุญครองฮะอ่าพี่ชินเรากลับมาถึงมาบุญครองนะครับ
ใช
ตอนนี้มีการรวมพลของรถตุกตุกอยู่ตรงไหนนะ
่ ตอนแรกเราจะให้เขาไปรวมกันที่ตรงหน้าโอสถ
โอสถ
ใช่ แต่เผอิญว่าเขาบอกว่าไม่มีที่จอด
อ่า
นี่เห็นบอกว่ารวมให้ตรงสี่แยก
สี่แยกแบบปิดสี่แยกเลยเหรอ
แต่แต่แต่ยังมาไม่ครบ
อ่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนมารอกันแล้วครับเมาส์มอยกันอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวแต่เรายังต้องไปเก็บตุกๆก่อนนี่ เดี๋ยวมานะ
แต่ทุกคนแบบไม่สนใจแล้ว
เออไม่สนใจเขาไม่เขาไม่เห็นผมผมก็เดิน ผมก็เดินไปเรียนๆก่อน ไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นเนี่ยครับเรากำลังจะเดินมาเจอ เจ้าพ่อตุกตุกเจ้าของกิจการตุกตุกสยาม ไหนอะ บอกแล้วว่าข้อเข่าไม่ดีขอเร็วๆ นี่ครับ ปลาครับหนึ่ง สอง แต่ที่เหลือกำลังเรียกพวกมานะครับโอ้โห สยามนี่เดือดจริงๆเป็นไงครับพี่ชิน
หวาดเสียวมากวันนี้
ตอนนี้รอการรวมตัวของตุกตุกซึ่ง เราอยู่กลางถนนนะฮะตอนนี้ค่อนข้างจะอันตรายผมเลยไม่ให้ใครข้ามมานะฮะถ้าข้ามมานี่ผมตีเลยสวัสดีครับตอนนี้ก็ตึงตุกตุกอยู่นะครับโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะสี่คันนะครับผมเอาแบบเท่ที่สุดอ่ะเอาเหมือนแบบเป็นเจ้าของตุกตุกสี่คัน นี่อุ้ย รถต้องกลัวผม มีใครอยากได้รูปตรงไหนไหมฮะกับตุกตุกครบได้ได้รูปปะ ได้รูปปะได้รูปปะ เรียบร้อยครับเมื่อกี้เราก็ไปเก็บโปรเจกต์ตุกๆจนครบถ้วนแล้วฮะเป็นการเก็บโปรเจกต์ที่ค่อนข้างอันตรายแล้วผมผมเป็นอะไรล่ะเนี่ยนี่ครับ The Gang ทักทาย YouTube ผมหน่อย YouTube มันเก็บเสียงนะ ทักทาย YouTube ทักทาย YouTube Subscribe ยัง YouTube อ่ะ ชื่อช่อง ผมเองครับผมเอง ผมเองครับ รีบเหรอไอ้เฟิร์ส เฮ้ยยังไม่เห็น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  อ้าวเฟิร์สไอ้เฟิร์ส เฮ้ยเฟิร์สขอบคุณมากพี่ก้าวสวัสดีพี่ไม่ใช่ก้าวอยู่ โอเค Happy birthday ไม่ไม่จุดไฟอะไรเลยเหรอยืมไฟได้ไหมยืมไฟได้ไหมยืมไม่มีไม่มี ร้องก็ไม่ตรงกับเขาเลยเฟิร์ส แอน เมื่อกี้ซ้อมละครจะมี blocking เฮ้ย หนึ่งสองสาม อย่าอย่าขยับเยอะดิเฟิร์ส เฟิร์สจะหายใจเฟิร์สจะหายใจ
ขอบคุณครับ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  กินนะตอนเย็นนี้ พี่จูนเอาเค้กไปด้วยก่อน เขาถ่ายอ๋อถ่ายรูปเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อทำอะไร ไม่เอา
ไม่ไม่ได้ไม่แกล้ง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 รักน้องรักน้องรักน้อง
หายกันแล้วหายกันแล้วปีหน้าค่อยมาเอาคืน
สวัสดีครับ นี่ก็ข้ามมาอีกวันแล้วนะครับ ตอนนี้วันที่เก้านะครับผมเรากำลังจะเดินทางไปเก็บโปรเจกต์สุดท้ายกันนะครับผมเป็นตู้สติกเกอร์นะฮะนี่ผมก็เพิ่งเสร็จจากกองละครเมื่อเช้าครับ กลับมาอาบน้ำแล้วก็ ไปลุยเก็บโปรเจกต์สุดท้ายกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผมตอนนี้เราก็ถึงฟิวเจอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการถ่ายสติกเกอร์กันนะครับผมเดี๋ยวเอามาโชว์เอามาอวดนะฮะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมภารกิจเก็บโปรเจกต์วันเกิดนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนอีกทีนะครับขอบคุณจากใจเลยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะครับขอบคุณทุกๆของขวัญขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าพลาดโปรเจกต์ของใครไปไม่ได้ไปหรือว่าไปไม่ทันอะไรเงี้ยต้องขออภัยจริงๆพยายามพยายามสุดความสามารถแล้วนะครับอย่าน้อยใจกันนะรับรู้แล้วก็แบบเห็นถึงความปรารถนาดีของทุกคนจริงๆนะครับรวมถึงโปรเจกต์ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะครับเห็นเห็นใน Twitter อะไรอย่างนี้เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนอีกทีจากใจเลยนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณสำหรับวันเกิดปีนี้จริงๆครับบ๊ายบาย